สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด มวยไทยกีฬาประจำชาติของไทย ได้รับการรับรองจาก ยู เอส โอ พี ซี ให้เป็นชนิดกีฬาใหม่ระดับสากลแล้ว จากทางเพจ Facebook โบราณนานมาได้โพสต์ข่าวดีไว้ดังนี้ครับ มวยไทยกีฬาประจำชาติของไทยได้รับการรับรองจาก ยู เอส โอ พี ซี ให้เป็นชนิดกีฬาใหม่ระดับสากล โดยคณะกรรมการโอลิมปิกและพาราลิมปิกแห่งสหรัฐอเมริกาประกาศรับรองมวยไทยเป็นชนิดกีฬาใหม่แล้ว เมื่อ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นไปตามแนวทางการทำงานที่นายกรัฐมนตรีกำหนดให้ความสำคัญกับกีฬามวยไทย แสดงศักยภาพการต่อสู้เพื่อสร้างมูลค่าวัฒนธรรมไทย ถือเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์สำคัญ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทยได้ผลักดันและส่งเสริมกีฬามวยไทยในเวทีสากลอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการส่งนักกีฬามวยไทยเข้าแข่งขันในมหกรรมกีฬา The World Games สองพันยี่สิบสอง ที่เมืองเบอร์มิงแฮม รัฐอลาบามา ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อ เจ็ดถึงสิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ควบคู่กับการสนับสนุนการถ่ายทอดสด การประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างกระแสผ่านการแข่งขัน สำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สามสิบสอง ประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพได้มีการเสนอกุนขแมร์แทนมวยไทย พร้อมแสดงจุดยืนว่ากัมพูชาเป็นเจ้าของศิลปะการป้องกันตัวของชาวกัมพูชา ขณะที่ สมาพันธ์มวยไทยนานาชาติหรือ ไอ เอฟ เอ็ม เอ ยืนยันว่าไทยจะไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันในกีฬากุนขแมร์และส่งจดหมายเตือนชาติที่ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันจะถูกแบนจากการเข้าร่วมการแข่งขันทุกรายการของสมาพันธ์มวยไทยนานาชาติ ซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าจะมาชุบมือเปิบ แต่ก่อนน่ะยากนะเหมน ยุคนี้น่ะโซเชียลมีเดียเดี๋ยวเจอกระแสตีกลับ คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่าอ่านจากหลายเพจความเห็นคนกัมพูชาคืออยู่ในกะลาแล้วเพิ่งแง้มเปิดออกมาดูโลกจริงๆนะ คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่าเหมือนข่าวนี้น่ะมีมาเพื่อตบปากเพื่อนบ้าน คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่ามวยไทยคือศาสตร์และศิลปะ ที่เกิดจากภูมิปัญญาบรรพบุรุษไทยแท้ๆแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ทักษะยุทธวิธีคือการทุ่ม ทับ จับ หัก และป้องกัน ปัดปิดเปิด มันคือเคสวิชายุทธชั้นสูงของมวยไทยแท้ๆขอรับ คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่าถ้ากัมพูชาน่ะจะเพิ่มกีฬากุนขแมร์เข้าไปน่ะและก็มีมวยไทยแบบเดิม ปัญหาความขัดแย้งก็ไม่เกิดกีฬาสร้างความสามัคคีในหมู่ชาวอาเซียนด้วยกัน เจริญรุ่งเรืองด้านกีฬาไปด้วยกันนะ เพื่อนบ้านอาเซียน คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าเราพยายามเผยแพร่อย่างหนัก ปีนั้นน่ะบัวขาวสร้างชื่อเสียงอย่างมาก บัวกตอน่ะก็มาเกาะกระแส กุนขแมร์น่ะก็อยากมีบท ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข่าวที่ดีมากๆสำหรับประเทศไทย หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าล่าสุด เขมรเคลมนายขนมต้ม เป็นคนเขมรไม่ใช่คนไทย ชาวเน็ตกัมพูชา บุกเพจสภามวยไทยโลก เคลมนายขนมต้มเป็นคนเขมรไม่ใช่คนไทย ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากกัมพูชาเจ้าภาพซีเกม สองพันยี่สิบสาม ใช้สิทธิ์การเป็นเจ้าภาพนำศิลปะการต่อสู้กุนขแมร์มาใส่ไว้ในซีเกม สองพันยี่สิบสาม แทนที่กีฬามวยไทย ด้วยการอ้างเหตุผลว่าการแข่งขันกุนขแมร์เป็นต้นกำเนิดของมวยไทย และเพื่อแสดงถึงจุดยืนว่าตนนั้นเป็นเจ้าของวัฒนธรรมของศิลปะการป้องกันตัวดังกล่าว ตามความปรารถนาของชาวกัมพูชา ด้านทางเพจ Facebook WBC มวยไทย หรือว่าเพจสภามวยไทยโลก ได้มีการโพสต์ภาพเข็มขัดอย่างเป็นทางการของสภามวยไทยโลก พร้อมกับแคปชั่นว่าขอแสดงความเคารพ นายขนมต้ม ตำนานมวยไทยที่สยบมวยเจ้าถิ่น เก้าถึงสิบ ได้ในยกเดียว จนชนะใจพระเจ้ามังระแห่งพม่า หลังจากนั้นชาวเน็ตกัมพูชาก็ได้บุกไปแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ดังกล่าว พร้อมเคลมว่านายขนมต้มคือคนเขมรไม่ใช่คนไทย พร้อมตั้งข้อสงสัยว่าบนเข็มขัดนี้ไม่มีธงชาติกัมพูชา และนี่คือความคิดของชาวเน็ตกัมพูชาบางส่วน ทำไมถึงไม่มีธงชาติกัมพูชา คุณรู้ประวัตินายขนมต้มหรือไม่ นายขนมต้มเป็นคนเขมรไม่ใช่คนไทย ประเด็นถัดมาที่คนกัมพูชาคอมเมนต์ ไม่ต้องห่วงนะทุกคน พวกเขาน่ะไม่กล้าใส่ธงของเราในเข็มขัดนี้ สิ่งที่สำคัญคือเราน่ะพยายามพัฒนาตัวเอง บอกตามตรงเข็มขัดนี้น่ะก๊อปมาจากอเมริกา อย่าหงุดหงิดนะทุกคน มันไร้ค่า ก่อนที่คนไทยจะเข้ามาตอบว่า กลับไปเรียนใหม่นะ วัดที่ภูมิใจนักหนาน่ะ วงเล็บนครวัด เป็นของคนอินเดียไม่ใช่เขมร ประเด็นถัดมาคอมเมนต์ว่า ที่ไม่มีธงชาติกัมพูชา เพราะดูถูกเรานะ คุณน่ะกลัวมันจะกลับคืนสู่เจ้าของเดิม เพราะพวกคุณน่ะคือคนที่ชอบขโมยวัฒนธรรม คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าไม่มีธงชาติกัมพูชา เพราะเราน่ะวงเล็บกัมพูชา และไม่ได้ต่ำกว่าไทย วงเล็บมวยไทย เรามีศิลปะการต่อสู้ของเราเองคือกุนขแมร์ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่ากุนขแมร์คือต้นตำรับไม่ใช่มวยไทย คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าชาวกัมพูชาอย่ามาคอมเมนต์ในนี้นะ ว่าทำไมนะไม่มีธงชาติกัมพูชา เพราะพวกโจรสยามนะไม่เคยจำเจ้าของเดิม และอิจฉาเรามาตลอด อย่างไรก็ตามนะครับ สาเหตุที่เข็มขัดดังกล่าวนั้นไม่มีธงชาติกัมพูชา นั่นก็เพราะว่ากัมพูชาไม่ได้ลงทะเบียนเป็นสมาชิกของ WBC มวยไทย หรือสภามวยไทยโลก ที่มีสมาชิกกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก สำหรับนายขนมต้มนั้น นักมวยไทยมีฝีมือดียิ่งนัก ยอดนักมวยในตำนานที่คนไทยและคนทั่วโลกไม่ลืมชื่อเสียงในเชิงของมวยเป็นที่เลื่องลือ ปรากฏอยู่ในพงศาวดารทั้งของไทยและของพม่า จากเหตุการณ์ที่ชกชนะนักมวยพม่า เก้าถึงสิบ ในยกเดียว ต่อหน้าพระที่นั่งพระเจ้ามังระในวันที่ สิบเจ็ด มีนา สองพันสามร้อยสิบเจ็ด จนพระเจ้ามังระตบพระอุระและตรัสสรรเสริญนายขนมต้มว่า คนไทยนี้น่ะมีพิษสงรอบตัว แม้มือเปล่ายังเอาชนะคนได้ถึง เก้าถึงสิบ คน นี่หากว่ามีเจ้านายดี มีความสามัคคีกัน ไม่ขัดขากันเอง และไม่เห็นแก่ความสุขส่วนตัว และโคตรตระกูลแล้ว ไฉนเลยกรุงศรีอยุธยาจะเสียทีแก่ข้าศึก ดังที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ หลังชนะนักมวยพม่า พระเจ้ามังระได้ปูนบำเหน็จแก่นายขนมต้ม แต่งตั้งให้เป็นข้ารับใช้ในกรุงอังวะ แต่เขานั้นปฏิเสธและขอให้พระเจ้ามังระปลดปล่อยตนและเชลยคนไทยทั้งหมดให้เป็นอิสระเพื่อกลับบ้านเกิด พระเจ้ามังระยอมทำตามความประสงค์ ในที่สุดนั้นนายขนมต้มและเหล่าเชลยไทยนั้นได้อิสรภาพและกลับแผ่นดินไทยที่ขณะนั้นมีกรุงธนบุรีเป็นราชธานี ในสมัยของพระเจ้ากรุงธนบุรีมีพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีสำหรับประเทศไทย หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook เอ็ม จี อาร์ Sport ได้โพสต์ข่าวดีดังนี้ครับ โอลิมปิกรับรองมวยไทยสู่สากล แต่กัมพูชายังดันกุนขแมร์ด้อยค่าซีเกม ขนาดโอลิมปิกและพาราลิมปิกยังรับรองมวยไทย แต่กัมพูชาจะผลักดันกุนขแมร์เอาจริงดิ จากเหตุการณ์ที่ประเทศกัมพูชาตัดสินใจเปลี่ยนชื่อการแข่งขันกีฬามวย วงเล็บมวยไทย เป็นกุนขแมร์ในศึกซีเกมที่พวกเขานั้นกำลังจะเป็นเจ้าภาพ โดยอ้างว่าเป็นกีฬาที่เป็นต้นแบบของมวยไทย ใช้สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ ทำให้เกิดความไม่พอใจอย่างมาก เพราะกฎกติกาทุกอย่างเป็นของมวยไทย เราจึงยืนยันที่จะไม่ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขัน หลังจากนั้นมีประเด็นเกิดขึ้นอีกมากมาย ชาวเน็ตต่างขุดคุ้ย ความเป็นไปเป็นมาของกีฬาชนิดนี้ กัมพูชาก็พยายามบอกว่าเป็นของเขา ส่วนเราก็ต้องบอกว่าเป็นของเรา แต่อะไรก็คงไม่แน่นอนเท่ากับการได้รับการยอมรับจากสากล ย้อนกลับไปเมื่อ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันประวัติศาสตร์ของกีฬา มวยไทยนั้นได้รับการรับรองเป็นสมาชิกใหม่ของโอลิมปิกและพาราลิมปิกแห่งสหรัฐอเมริกา ซึ่งได้รับการผลักดันจากบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจนประสบความสำเร็จ และจะทำให้เส้นทางต่อไปใกล้จะได้รับการบรรจุเข้าชิงชัยในมหกรรมกีฬาโอลิมปิก สำหรับการได้รับการยอมรับจากคณะกรรมการโอลิมปิกและพาราลิมปิกของสหรัฐอเมริกานั้น ถือเป็นเกียรติสูงสุดสำหรับกีฬาใดๆในสหรัฐอเมริกา และเป็นผลมาจากการทำงานอย่างหนัก และความน่าเชื่อถือของสหพันธ์มวยไทยแห่งสหรัฐอเมริกาหรือ ยู เอส เอ็ม เอฟ ที่ประสบความสำเร็จในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า กัมพูชาคือจักรวาลคู่ขนาน อะไรที่ชาวโลกเขาทำน่ะ เขมรจะไม่ทำ จริงๆน่ะ มันก็ไม่ยาก ก็แค่ตั้งสมาพันธ์ หรือตั้งองค์กร กุนขแมร์ขึ้นมาน่ะ แล้วหาสมาชิกก็จบละ แต่ประเด็นคือต้องไม่ก๊อปปี้กฎกติกาของกีฬาชนิดอื่น มาเป็นของตนเอง ก๊อปปี้คนอื่นเขาไปทั่ว แต่ชอบด่าคนอื่นว่าเป็นโจรทั้งที่ตัวเองน่ะโจร ยิ่งกว่าเขา คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่ากุมขมับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าแต่ก่อนน่ะเฉยๆกับประเทศนี้นะ แต่เดี๋ยวนี้น่ะสมเพชจริงๆล่ะครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าเขมรน่ะคงจะเป็นประเทศเดียวในแถบนี้ที่ไม่เปลี่ยนแปลง หกร้อย ปีผ่านไป ก็ยังไม่คิดซื่อกับสยาม ในขณะที่พม่าลาวมาเลเซียเขาเป็นเพื่อนกันแล้ว ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นข่าวอัปเดตสำหรับกุนขแมร์และมวยไทยนะครับ ก็เป็นข่าวดีมากๆสำหรับมวยไทยที่ได้รับการยอมรับสู่สากลนะครับ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ